สวัสดีทุกคนนะครับผมพีทแหละครับวันนี้นะเราจะพามาปากตลาดครับผม พี อีแหลก พี อีแหลก ไข่หมึกห่อใบตองขายไงอะ
จะให้พี่กินโชว์ไม้ละ10
เอา
บาท
ขอสัก 4,000 ไม้ฮะ 4,000 ไม้ฮะ มีน่ารักไหมคะ เฮ้ยนี่น่ารักเอ้ แต่คิวเขาเยอะมากครับ
พี่สั่งไว้แล้วพี่ก็เดินสักประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับมา
โอ้ คิวเขาเป็นล้านเลยอะ ป้าคนอะไรวะทอดหมึกยังแบบดูดีอยู่เลยฮะ ทำไมพิงกี้ถึงมาขายหมึกอ่ะ
เพราะว่า
วันนี้ฮะผมอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนครับเขาบอกว่าเป็นกระแสมากๆเลยครับกับร้านที่เขาบอกว่าของกินเยอะของขายซื้อเยอะแยะมากวันนี้ที่ผมมาเนี่ยคือวันอาทิตย์นะฮะ คนนี่แบบเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปไหนดีเราจะเริ่มจากตรงไหนดีตอนนี้
โซนนู้นดีกว่า
ไปตามมา ไหน
เนี่ยไส้กรอกอีสานร้านเนี้ยดัง
เนี่ยเหรอลองเลยดีกว่าวันนี้ใจตังสวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีโอ้โหก๋วยเตี๋ยวน่ากินนะฮะ อร่อยจริงป่ะเอาจริงๆผมขายยังไงขายยังไง
ชุดเล็ก50 บาท
ชุดเล็ก50ชุดใหญ่
100 บาท
เอาลองเอาชุดเล็กมาลองก่อนร้านพี่ต่างกับที่อื่นยังไงอะ
อร่อยกว่าครับอร่อยกว่าครับ
โอ้ยมั่นใจด้วยแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดอร่อยน้อยกว่ามีอะไรมาแบบการันตีผมไหม
ถ้าอร่อยน้อยกว่ายินดีคืนเงินครับพี่
พูดเองนะเดี๋ยวกินไปสัก19 ลูกอ่ะพี่อร่อยน้อยกว่าครับ มาเราขอลองชิมหน่อยสิอร่อยจริงเปล่า เฮ้ย
กินแล้วเป็นไง
อร่อยอร่อย texture มันอร่อยตรงที่มันมีความเหนียวนุ่มที่อื่นบางทีมันด้านไปเลยนะถ้าเราไปเจอเปรี้ยวบางทีเขาจะหมักเปรี้ยวแต่ที่เนี่ยเขาทำแบบไม่ได้เปรี้ยวนะครับ ดีครับ ถามจริงครับ มีแฟนยัง อ้าว แต่เมื่อกี้พี่ถามเขาอะถามว่าเขามีแฟนยังเขาบอกยังไม่มี แอนแน่ไปเกี่ยวกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมนะ ร้านนี้แวะมานะพาข้าวเหนียวชุดเล็ก20 ลูกชุดใหญ่42 ลูก งครับ สวัสดีครับเฮ้ยเขามีของสดด้วยอ้าวครึ่งโลไหม
ครึ่งโลชิม
เอาเรามาชิมก่อนเดี๋ยวมันต้องกินหลายร้าน
นึ่งกับย่างครับ
มีนึ่งกับย่าง
มีนึ่งกับย่างครึ่งโลนี่ผมสามารถทำอะไรได้มั่งอะ
มีย่างกับนึ่ง มีสองแบบมันจะมีหัวไข่แบบนี้
มันมีหัวไข่ที่เป็นแบบนี้กับ
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
มียื่งนึ่งมียื่งนึ่งอะย่าง
เยี่ยมียึ่งมียึ่งมียึ่งกับย่าง โอเคเดี๋ยวจ่ายให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมก็มาเอาไปเราไปร้านอื่นก่อน ของน่ากินเยอะสวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีนะครับ ร้านเขาคนเยอะดีอ่ะ
เยอะนะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าลองไหมน่าลองไหม
เฮ้ยเอาว่ะบอสต่อแถวต่อแถวเอาก็ได้ข้าวห่อหมกผมก็ชอบกินอยู่แล้วป่ะ สวัสดีนะครับ
ปวดลูกชายนิดนึง
ได้ครับผมถ่ายด้วยกันไหมครับ สวัสดีครับ เอางี้ตอนนี้ได้อะไรบ้างคะ
จะได้เป็นหน้ากุ้งไข่ปูม้าแล้ว
มีน่ารักไหมคะมีน่ารักไหมคะ เฮ้ยนี่น่ารักเอ้นี่ไงคะเอาหน้ากุ้งกับไข่อะค่ะเอาราดข้าวมาเลยเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยฮะว่าเอ้ยทำไมคนต่อแถวเยอะรสชาติเป็นไงฮะโอ้โห
นี่ร้านนี้เขาบอกเป็นร้านดังใน TikTok นะก็เนี่ยเขาเพิ่งไปออกบูธกับงาน TikTok มาด้วย
จริงป่ะ
ใช่
ว้าวอร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยจริงป่ะ อร่อยอร่อยจัดเลยนะกุ้งเป็นตัวตัวครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ55 บาทเอ้ยไม่แพงห่อหมกห่อหนึ่งไข่ข้าวร้อนๆ
มีไข่หนึ่งใบ
จ่ายตังค์ยัง โอเค ไข่หมึกเหรอครับ
ไข่หมึกห่อใบตอง
ไข่หมึกห่อใบตองขายไงอ่ะ
จะให้พี่กินโชว์ไม้ละ10
เอา
บาท
ขอสัก 4,000 ไม้ฮะ 4,000 ไม้ฮะ พอเล่นหรอ <laughs> ไข่หมึกย่างห่อใบตองครับ เฮ้ยน้ำจิ้มดี อร่อยอ่ะ
แล้วก็จะมีแจงรอนอีกนะคะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อะไรนะอะไรนะ
แจงรอนทำมาจากเนื้อปลาอินทรีค่ะ
เหมือนเรากินไอ้เนี่ยคล้ายๆแหนมเนืองแต่ว่ามันเป็นเหมือนทอดมัน texture มันจะเป็นแบบนั้นหอมๆเครื่องแกงอร่อยอ่ะ หมด10 บาทถือว่าคุ้มอยู่นะผมว่ากินง่ายดูแจงรอน15
บาท
บาทโอเคเลย
คุ้มถูกถูกถูก
โอเคเลยแวะมาครับราคาไม่ได้แบบแพงนะครับแวะมาได้ฮะแจงรอนอัญชลีเฮ้ยไม่ธรรมดาร้านนี้ โห
ลืมอะไรหรือเปล่า
กินก็อ๋อลืมกลับไปเอากุ้ง
มียื่งนึ่งมียื่งนึ่งมียื่งนึ่งอะย่าง
เยี่ยมียึ่งมียึ่งมียึ่งกับย่าง เราได้กุ้งแล้วเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าฮะมีทั้งย่างและ นึ่ง
ฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งอะไรของอะไรดี
ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าฝั่ง สวัสดีนะฮะได้ดิครับผมมาเลยลูก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะลูกขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไปมาเดี๋ยวเราพามาเดินโซนนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรผมก็ไม่รู้อยู่ดีเขาเรียกว่าโซนอะไร
ร้อน ตลาดร้อน
อ่ะตะกี้ตลาดปลานี้เราเดินมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดที่เขาเรียกว่าเป็นแบบกลางแจ้งหน่อยละกันที่ไม่ได้มีร่มแต่มันจะมีร้านแบบเยอะๆอยู่นะครับ มาหุย
แตงโมสามสีครับพี่
ที่ไหนที่นี่มีแตงโมสามสีอาริกาโตไซมา ระหว่างสีแตงโมสีแดงกับสีเหลือง
ความหวานไม่ได้แตกต่างกันค่ะ
ความหวานคือไม่ได้ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันเลย แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะ
จริงป่ะงั้นเอาทุกสีที่มีตอนนี้เลยค่ะ ทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งเมลอนเอามาเลยมาเดี๋ยวเรารอชิม มาแล้วครับอันนี้คือ แตงโมเหลืองขอหลอดหน่อยครับผมแตงโมเหลืองมันต่างกับแตงโมแดงยังไงเดี๋ยวลองชิมดูครับ เหมือนเหลืองมันหวานกว่าปะ อ้าว
อ้าวใช่เลยใช่ใช่เฮ้ยเหมือนเขียวมันก็หวานกว่าวะ
ใช่ เขาบอกว่าแตงโมเหลืองจะมีทั้งความหอมและความหวานโอเคจากการด้วยเราได้ไปชิมถ้าใครแบบเดินเดินอยู่นะครับเขาเรียกว่าเจอร้อนมาเดินบ่ายๆแบบนี้นะแวะมาชื่อร้านอิชิโกะแตงโมพรีเมียมได้
โอ้ยดูคนรอ
เขาขายอะไรอุ้ยทำไมคนเขาเยอะจังอ่ะ
โอ้ยผมรู้แล้วทำไมคนเยอะ
เขารู้แล้ว ไม่แปลกปะวะแม่ค้าสวยขนาดนั้นน่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ อุ้ยก็ไม่แปลกว่ะ โอ้ยร้านเขาขายเป็นแบบ ปลาหมึก เหมือนปลาหมึกแบบ feel แบบหมึกทอดตัวใหญ่ๆลงไปทอด
ชื่อร้านอะไรนะอีกา
อีกาฟูไกแปลว่าปลาหมึกทอดแบบตรงตัวเลยฮะ
ปลาหมึกทอดไล่
เนี่ยดูครับอันนี้มันมีทอดกี่แบบอะพิงกี้
มันมีทอดแบบเดียวแต่ว่าใส่ซอสได้
อ๋อคือเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ มายิ้มดูก่อนนะยิ้มดูนะซอสก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีมายองเนสมีซอสพริกมีชีสมีโหเยอะเลยครับแต่คิวเขาเยอะมากครับ
เราสั่งไว้ไหม
พี่สั่งไว้แล้วพี่ก็เดินสักประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับมา
โอ้ เราสั่งไว้แหละเราเดินมาเพราะว่าเขาใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงอ่ะเราไปเดินเล่นน่ะเดินเล่นได้เลย มีของพอป่ะล่ะคะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่านั่งมองอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีกี่เท้าเนี่ย เขารอคิวเป็นชั่วโมงมานั่งกินหลายๆไม้เขาไม่ได้กลับ มารอนานยังฮะ พี่สั่งกี่ไม้ สั่งไม้หนึ่งพี่มารอตั้งนาน อันนี้เราซื้อเท่าไหร่ พี่ซื้อ160เอาไหม
เดี๋ยวพี่ไปร้านอื่นด้วยไหมคะในนี้
เดี๋ยวเดินเล่นเนี่ยแหละครับ
พี่ไปซื้อร้านข้างหลังนี้อร่อยมากพี่มากินกับปลาหมึกอร่อยมากมันเป็นเหมือนชานมแต่เป็นต้มยำกุ้ง ข้างหลังเดี๋ยวหนูเลี้ยงเดี๋ยวหนูเลี้ยงเดี๋ยวหนูเลี้ยง
อุ้ย
เลี้ยงร้านนี้ด้วย
อุ้ย อุ้ย
เลี้ยงร้านนี้ด้วยแล้ว
ไม่ ขอพูดเลยว่าเวลากินอะไรเนี่ยเขาไม่มีใครพูดคำว่าเลี้ยงมานานมากแล้วครับ เอาก่อนเดี๋ยวเราถ่าย Facebook ต่อเอามาขอชิมหน่อยนะผมอยากชิมขอสัก5ตัว ไม่เดี๋ยวเอาคิวเดี๋ยวผมไปเดินดูก่อนเดี๋ยวให้พิงกี้ทำอาหารก่อนไปฮะ
เขาบอกว่าพี่ พีทอีแหลกกินจุมากเลยนะเขาเป็นแฟนคลับ จริงเหรอเขากินจุมากเลยเหรอเคยดูเขาเหรอ เขากิน
หนึ่งร้านที่รู้สึกว่าเป็นกระแสมากๆเลยนะมันเป็นชานมราเมงป่ะนี่ข้างในเป็นไอติมเหรอครับ
เป็นครีมเผารัดบด
อุ้ยอุ้ย ดีนะน่ากินนะ โห
เฮ้ยน่ากินว่ะ
หวานหวาน มัน อันนี้เขาทำมาจากวุ้นถั่วขาวอะส่วนมากคนสั่งอะไรเยอะครับ
จะเป็นตัวชานมชาไทยแล้วก็ชาเขียวค่ะ เป็น3ตัวที่ขายดีๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมจะกินสักหนึ่งเมนูอะแนะนำอะไรให้ผมได้บ้าง
เป็นชานมไหม
เอาชานมไหม
ขนม
เอามาก็ได้ครับ โหเขาแต่งสวยมากครับอันนี้เป็นชาไทยใช่ไหมฮะวิธีกินคือ
จะเป็นหลอดกับตะเกียบค่ะ
หลอดกับตะเกียบวิธีกินเขากินกับตะเกียบครับเหมือนกินราเมงนะฮะ แต่ว่า กุ้งครับ
เหมือนกุ้งเลยอ่ะ
หอมชาไทยครับสดชื่นดีนะแปลกแต่เข้าถึงได้ครับ หมดไปหนึ่งแก้วครับอันนี้แก้วที่สองคือชานมไต้หวัน เฮ้ยนี้อร่อยอ่ะอันนี้คือชานมอร่อยมากอันนี้มีไข่ดาวด้วยอ่ะ ไข่ดาวทำมาจากอะไรครับ พุดดิ้งเจลลี่เอามาเลยครับ ส่วนตัวผมนะ ผมชอบเมนูเนี้ย อันนี้คือเขียวหวานตีนไก่ครับ อ๋อยชาเขียวมันก็จะอมขมๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็อร่อยดีนะไม่ถนัดเลยอ่ะแต่นี่ดีกว่า ตีนไก่ เอางี้ใครที่ชอบชาเขียวที่ไม่หวานแนะนำครับอร่อยหอมแต่ส่วนตัวผมนะผมชอบชานม มาเรารู้สึกเราจะได้แล้วนะคิวเขาเป็นล้านเลยอะ เดี๋ยวเราไปเติมกันนะ ขอบคุณครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะไปเราไปเติมกัน ผู้คนเยอะจริงๆอันนี้เขา ปลาหมึกทอดแก้บนเหรอครับปลาหมึกทอดแก้บนเหรอครับ ไม่คนเยอะ
ที่เราจะปรุง
เอาตรงๆมันใกล้ตามากแต่มันเข้าไม่ถึงครับ เราเข้าไปไม่ถึงเขานะฮะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะ โอ้เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย อ๋อ ขา เวลาคนที่ทำอะไรเลอะเทอะเลอะเทอะหมายถึงว่าแบบต้องทอดเงี้ยมันต้องโซมดิวะบ้าคนอะไรวะทอดหมึกยังแบบดูดีอยู่เลยฮะ มา อุ้ยเขินเขินแพ้ ขอชิมเปล่าๆก่อนได้ไหม ไปลองดูฮะ เฮ้ยเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย โอ้ ตรงๆนะมันไม่ได้แค่หมึกแค่อร่อยอย่างเดียวอ่ะคือแม่ค้าเขาก็สวยมากๆเลยครับ
ดูพี่พีไปกินทีอ่ะ คนมากันเต็มเลยเพราะพี่พีกินเนี่ย
โอ้โห ไม่จริงเลยค่ะ
คุณป้ามีความสุขใช่ไหมคะเห็นพี่เขากินแล้วคุณป้ายิ้ม
ป้าเขาบอกใช่ตอนดูกินก็มีความสุข
ดูคลิป
ต อนกินก็มีความสุขหรอก
พีทมาคนอื่นจะได้กินไหมเขาบอก
อ๋อนี่
ระวังพี่
นี่ใส่ซอสอะไรลงไป
มายองเนส
กับชีส
เท่านี้ก็ติดแล้ว จะมีสักกี่คนวะที่ได้ยืนกินข้างๆพิงกี้อ่ะ จะมีสักกี่คนถามจริง ลองคิดนะฮะว่าถ้าคุณมีแม่ค้าที่สวยปานนี้ สวยแบบนี้ โอ้ยแป้งดีด้วย เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ
ช้อนกรอบด้วยอ่ะมันจะมี signature เราอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ให้ข้างหลังเขาทอด
เอาไปเอาทิชชู่มา หนึ่งอันเช็ดปากพิกกี้หน่อย
พี่ให้หนูหน่อย
ได้มาเดี๋ยวเช็ดให้ มา โทษจ๋าโทษนะ <laughs> ทำไมพิงกี้ถึงมาขายหมึกอ่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นตลาดญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วที่เนี่ยคือ signature ของทุกร้านอ่ะมันคืออะไรใหญ่ๆ เหมือนมีชานมไข่มุกก็จะเป็นแก้วสูงๆอันเนี้ยมันเป็นปลาหมึกที่แบบว่าทุกคนมาถ่ายรูปก่อนความอร่อยไว้หลังความอร่อยไว้หลัง
อ๋อเอาถ่ายรูป เล่นเล่นตัวเองด้วย
แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีพระเอกอีกคนนึงมาเพื่อนพี่อ่ะ
คอยอาร์ตเหรอ
พี่อาร์ตมาเปิดร้านอยู่ตรงนี้ข้าง
ไออาร์ตได้เปิดร้านเหรอ ไออาร์ตไอ้บ้า
กินไปก่อนจะได้มีแรง กินไปก่อนจะได้มีแรง
เอาหนึ่งนะ กูเล่นใหญ่มาตั้งนานมึงออกมาแป๊บเดียวหล่อเลย
แต่ถ้าพี่สนิทกับพี่อาร์ตแสดงว่าสินพี่เสมอกันนะ
ใช่พี่ก็ไปใช่พี่ก็ไป
อะไร
บุ๋มลองพูดหน่อยว่าพิงกี้สวยปะสวยปะ
สวยน้อยก็บุ๋มอ่ะ
เอาเบ้าเข้ามา
อย่าล่า
บุ๋ม
เนี่ยลากมาค่ะ
บุ๋ม
นี่เรียกเขาบุ๋มด้วยนะ
พี่ไม่ได้พูดเองนะบุ๋ม
พี่บุ๋มอยู่นี่พี่บุ๋มคิดว่า พี่บุ๋มใช้ได้ไหม ตอบคำว่าใช้ได้หรือไม่ใช้ได้
ใช้ไม่ได้เพราะว่าขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจแล้ว
ตอบหน่อยว่าใช้ได้เลย
อ๋อเป็นคนใช้ได้
ใช้ได้ทุกอย่างเลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รู้นะ
น้องน้อง
ต้องมีสักอย่างหนึ่งเลยแหละ
น้องมานี่แป๊บนึงเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็ว เจ๊ใหญ่ตลาดปลาบางแสน เวลาใครมาที่นี่ต้องมา
ทำไมครับ
คือเขาจะเป็นคนคุมตลาด แล้วเราอ่ะจ้างเขาอ่ะมาคุมตรง
เอาตรงๆนะที่เราได้ยินเสียงแบบ เอ้ยมาเอาคิวนี่เลย
แม่เขาบอกว่าเขาใช้ได้เราอ่ะใช้ได้เปล่าตอบ
ให้ไปซื้ออะไรคะ
ไม่ต้องตอบว่าใช้ได้หรือเปล่า
อันนี้จะเล่นมุกอะไรอ่ะ
เอาแม่ตอบ
อย่าถามหาถึงมุกฉันเพราะฉันก็ไม่รู้
การตัดต่อช่วยได้พี่
ได้ได้พี่ไม่ต้องห่วง
ไอ moment เนี้ยตลกแล้วรู้
อ๋อเฮ้ย เออเดี๋ยวเราไปนั่งกินในนู้นเพราะคนก็ได้มากิน ร้านที่คือเราตั้งทุกวันปะ
ที่นี่เขาอยู่วันอังคาร
แต่ที่นี่ปิดวันอังคารนะ
ใช่ค่ะ
ใครจะมาก็แวะมาซื้อกันได้นะครับ
ต้องถ่ายรูปก่อนปะเอาลืมถ่ายรูป
กินทั้งหัวเลยเหรอ กินทั้งหัวเลยเหรอ
ถึงน้องหัว พิงกี้ก็มีมุมนี้ครับ ข้างหลังเขาตะโกนบอกให้ปิดเทปครับ อะไรนะ
คนมีเต็มตลาด
เจมส์ อ๋อคนก็จะกินกัน อ่ะพิงกี้ปิดเทปหน่อย
ปิดยังไง
พีทอีแหลกเร็วๆ
แค่นี้เหรออ่ะฝากหน่อยฮะกดแล้วแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็มาตลาดปลาก็แวะมาทานร้านพิงกี้ได้นะครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยเหรอ
ได้